สวัสดีนะครับผมครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมในช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของเดือนเมษายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมพบเจอกันช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาเช้าๆ ผ่านเส้นทางนี้นะครับเส้นทางเดิมที่เราเคยผ่านมาเนาะ ครับผมก็จะมาเจอกับสมุนนะครับผมเจอกับสมุนกลุ่มนี้ อยู่ทุกวันทุกวัน ครับผมครับ อ่า ยิ่งเป็นน้องตัวนี้นะครับผมแต่ก่อนนี่กระโดดโลดเต้นนะครับแต่ก่อน กระโดดโลดเต้นใส่ผมนะครับ เพราะเขามีพละกำลังที่แข็งแกร่ง น่าจะไม่กี่ปีนะครับหมาตัวนี้น้องหมาตัวนี้ไม่กี่ปี แต่มีความแกร่งมากเลยครับผมกระโดดโลดเต้นแบบ วิ่งใส่แบบไม่ยั้งเลยตัวนี้ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะดูแบบเหมือนเป็นเด็กดีนะครับ ไม่ค่อยวิ่งเต้นเท่าไหร่ครับผมครับดูแบบ ดูแบบซึมๆเหงาๆยังไงไม่รู้นะแต่ก็ไม่ถึงไม่เชื่อว่าเหงาหรอกครับผมแต่เขาก็ดู drop ความมีพละกำลังของเขาลง ครับผมครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรครับทุกวันนี้ น้องหมาขอบตาดำ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีหมอกนะครับผมครับสีหมอก ครับ ครับผมก็จะเป็น ตัวที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับผมก็อาจจะได้พบเห็นในคลิปนะครับผมผมก็ได้ถ่ายลงอยู่บ่อยๆนะครับ น้องหมาขอบตาดำแล้วก็ คู่แฝดสีหมอกนะครับผมครับเป็นแฝดสีหมอกแฝดแฝดผู้ แล้วก็แฝดตัวเมียนะครับผมครับ สองตัวนี้ก็จะคุ้นเคยกันอยู่เป็นประจำนะครับ อากาศก็มีความร้อนนะครับผมครับมีมีความร้อน ร้อนแบบเหนียว ครับผมครับ ครับผม ซึ่งเห็นกันทีไรก็จะวิ่งมานะครับผมครับเป็นประจำวัน วันนี้ไม่มีอะไรมาให้กินครับวันนี้ ไม่มีอะไรมาให้กินเลยวันนี้ บรรยากาศริมฝั่งคลองแสนแสบนะครับผมซึ่งอยู่ข้างวัดอุทัยนะครับผมครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม เสียหมอ